ครับ ก็มาฮอดไร่แตงโมแล้วครับ ก็สภาพก็เป็นที่คือพี่ๆน้องๆเห็นนี่แหละครับ ส่วนมากก็จะเหลือหน่วยน้อยๆครับ ครับนี่ครับพี่น้องครับ ก็เป็นไร่แตงครับที่เพิ่นเก็บเกี่ยวแล้วก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมจะลองขี่รถไปตรงกลางไร่ครับ ครับนี่ครับแบบนี้ละ หน่วยประมาณ 2 โล เป็นแตงน้อยครับผม แตงน้อย แตงน้อย แตงบ่ใหญ่ครับ โอ้ เหลือหลายครับ โอ้ นี่ครับ แตงก็จะมีสองอย่างครับพี่น้องครับ อันนี้คือแตงที่กินได้ครับ ส่วนแตงนี่จะเป็นแตงสีเหลืองครับผม เป็นแตงตัวผู้ที่เพิ่นปลูกไว้สำหรับเป็นให้ผึ้งมาผสมเกสรกันครับ อันนี้จะเป็นแตงตัวผู้ อันนี้จะแตงตัวแม่ครับ ในการปลูกของเพิ่น โอ้ หน่วยนี้หน่วยใหญ่ครับ แต่ว่าก็แตกแล้วครับ นี่ครับ รุ่นนี้ก็จะประมาณ 6-7 โล ได้ซ้ำนี่ก็โอเคอยู่ครับพี่น้องครับ นี่ครับ โอ้ หน่วยนี้ได้หน่วยซ้ำนี่ก็โอเคอยู่ หน่วยนี้ก็ประมาณ หน่วยนี้ประมาณ 5 โลครับ 4 โล 5 โล ครับ กะวางไว้ก่อนครับพี่น้องครับ หน่วยซ้ำนี่ก็ประมาณ 4-5 โลครับ ก็สวัสดีพี่ๆน้องๆครับผม สวัสดีอีกเทื่อนึงครับ ก็ย่างหาเก็บครับ ครับ นี่ก็หน่วยประมาณ หน่วยนี้ประมาณจัก 2 โลกว่าครับ หน่วยนี้ 2 โลกว่าครับ ก็เดี๋ยวจะลองผ่าให้พี่ๆน้องๆเบิ่งนะครับ ว่าสิเป็นจั่งใดเนาะครับเนาะ ผมว่าจังได๋กะแดงครับคิดว่า ครับเพราะว่าเปลือกมันก็แห้งๆอยู่ครับ นะครับพี่น้องครับ เนื้อแตงก็ ถึงจะเป็นแตงที่เหลือจากการเก็บเกี่ยวแล้วนะครับนี่ครับ ก็ถือว่าผมก็ว่ายังโอเคอยู่ครับพี่น้องครับ เอาไปแช่เย็นก็กินตอนที่ พักเที่ยงครับ ฮ้อนๆแช่เย็นเนาะ ผมก็ว่าโอเคอยู่เลยครับ เอาได้ครับพี่น้อง ผมใส่ได้เลยครับ ตอนเช้าก็บ่กินหลายหรอกครับพี่น้อง มื้อเช้าก็กินข้าวครับ ไอ้ ผัดข้าวครับแล้วก็ใส่กุ้งครับผม กินแล้วก็ กินกาแฟแก้วนึงแล้วก็มาเลยครับ ก็เหลือหลายหน่วยอยู่ครับ เบิ่งแล้วครับ ถ้าเอารุ่นนี้ก็น่าจะได้หลายอยู่ครับ แตงที่เหลือจากการเก็บเกี่ยว ก็จะประมาณนี้ครับ ครับก็ได้มาอีก2หน่วยครับ หน่วยซ้ำนี้ก็ถือว่า โอเคครับหน่วยนี้ประมาณ4 โลครับหน่วยนี้ก็3 โล ประมาณครับผมจะเอาไว้นี่ก่อนครับ เดี๋ยวค่อยเอารถแล่นเก็บ ครับก็ได้แล้วครับ3หน่วยแล้วครับสำหรับเสานี่3หน่วยแล้วหน่วยก็พอดีพอดีครับ นี่ครับได้หน่วยประมาณนี้ก็โอเคครับพี่น้องครับบ่ต้องหยังหลายครับเนี่ย3 โล หน่วยละ3 โลครับตัดออกจากต้นเลยครับเนี่ย แต่ว่าเอาไว้อีกจัก 2-3 มื้อก็จะบ่ค่อยดีครับ เนื่องจากว่าแดดแห้ง แบบนี้แหละครับผม ก็พอได้เนาะครับเนาะ ได้ ลูกละประมาณ 3-4 โลนะครับก็ยังดีครับเลือกเอาหาคัดเอาครับ ผมก็จะเลี้ยงว่างไว้นี่แหละครับ ผมจะว่างไว้นี้ ครับนี่ครับ ครับก็ว่างไว้ก่อนครับพี่น้องครับว่างไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยเอารถมาเก็บได้4 หน่วยแล้วครับ4 หน่วยงามๆ ครับก็จะผ่าแตงตัวผู้ให้พี่ๆน้องๆเบิ้งนะครับว่าแตงตัวผู้กับแตงตัวเมียเป็นยังไง <coughs> สำหรับแตงพันธุ์นี้นะครับนี่ครับ เพื่อนก็จะปลูก เพื่อนจะปลูกแตงชนิดที่ใส่เก็บนะครับคือเพื่อนใส่ขายนี่แหละครับ เพื่อนจะปลูกประมาณ5 ต้นครับ5 ต้น ต้นที่6เพื่อนก็จะใส่แตงตัวนี้ครับ5 1แล้วก็5 1 5 1ครับในการปลูกของเพื่อน เพื่อนก็จะปลูกประมาณนี้ครับ ทางใน อ้าว <laughs> บ่เป็นหยังครับ ให้พี่ๆน้องๆได้เห็นเนาะ โอเค ครับ แตงตัวนี้ก็จะเป็นมีเม็ดครับผม เม็ดนี่ก็จะอยู่ที่แตงตัวนี้แหละครับ แตงตัวผู้นี่จะเม็ดหลายครับ โอ้มีดสั่นครับ หน่วยใหญ่ นี่ครับ ก็จะบ่ค่อยมีรสชาติหยังหรอกครับสำหรับแตงชนิดนี้ นี่ครับพี่น้องก็จะสังเกตเห็นเม็ดครับ เม็ดจะดำๆเลยครับ บ่หวานหรอกครับ ตามที่ผมเคยชิม บ่มีรสชาติ จืดๆครับผม อันนี้ก็เป็นจักสีแดงบ่แดงนะครับแต่ว่าก็พายให้พี่น้องๆเบิ่งซื่อๆนะครับ ตัวนี้จะเป็นแตงที่เพิ่นใส่ขายครับ ที่เพิ่นเอาใส่ขายครับผม นี่ครับ เนื้อกับพ่อกินได้ครับใส่ได้ นี่ครับพี่น้องครับเอาได้เบิดแล้วครับ สำหรับไผสีมาเก็บมือนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นเม็ดครับ นี่ครับเม็ดจะเป็นเม็ดขาวๆแบบนี้เองครับ ซึ่ง สามารถกินได้เลยครับจะว่าไล่เมล็ดก็ได้ครับผมก็คือ เม็ดจะเป็นน้อยๆครับ ก็หน่วยใหญ่กับซ้ำนี่ครับผมบ่แม่นว่าเป็นแตงโมอ่อนนะครับ ก็คือ หน่วยใหญ่ๆประมาณ10 โลนี่ก็เม็ดเพิ่นก็จะเป็นแบบนี้แหละครับเม็ดจะบ่ดำครับสำหรับ แตงที่เพิ่นใส่ขายนะครับ แตงจะเป็น2อย่างครับผม สำหรับในไร่ ครับนี่ครับก็ได้มาแล้วครับ4หน่วยครับหลังจากที่ คัดมาครับก็ได้ ครับ1 2 3 4 4หน่วยครับ แล้วก็ตรงนี้ครับ ที่เอามาเมื่อกี้ก็เดี๋ยวจะเก็บขึ้นนี้ครับบ่รู้ว่าจะเมิดหรือเปล่า ถ้าบ่เบิดก็จะได้มาอีกมื้อเลี้ยงครับ ถ้าได้เลิกงานเร็วครับพี่น้องครับ โอ้รถนี่บ่ไหวแล้วครับผมมาจะล่มครับพี่น้องครับ ตั้งบ่อยู่แล้วครับ โอ้ท่านได้ลาพี่ลาน้องเลยครับ รถก็จะล่มแล้วครับบัดนี้ พอดีครับ8หน่วยครับผม เอาไปได้8หน่วยครับ บ่ต่ำกว่า20 โลครับสำหรับแตงครับผม ถอยมาก่อนครับถอยเอากล้องครับผม ครับนี่ครับก็ เต็มครับผม เต็มตะกร้าเลย8หน่วยครับ สำหรับแตง8ลูก เดี๋ยวจัดไม้ก่อนครับเอาหน่วยน้อยมาไว้ทางด้านนอก ครับ โอเค หน่วยน้อยเอาไว้นี้ครับ โอเคครับผม นี่ครับ ประมาณ8หน่วยครับผมกะว่างรถบ่ได้ครับถ้าว่างนี่คือล่มเลยครับ กะ8หน่วยครับผมสำหรับ เช้านี้ครับกับพ่อได้เอาไปกินช่วง ร้อนๆนะครับ พักเที่ยงหรือว่าเลิกงานไปครับ แช่เย็นๆไว้แล้วก็ เอาพากินกับหมูครับก็ แก้กระหายครับชื่นใจครับผม ก็โอเคครับในคลิปนี้ก็โชคชัยอินเทเลียนก็ ไว้ก็ขอจบคลิปนี้ไปเพียงส่ำนี้นะครับ ก็ไว้พ้อกันคลิปหน้าครับจะขอให้พี่ๆน้องๆอยู่ดีมีแห้งครับ บ่เจ็บบ่ป่วยครับผม ก็อยู่ดีมีแฮงกันทุกคน ปลอดภัยแคล้วคลาดจากภัยอันตรายทั้งเบิดครับผมโรคภัยไข้เจ็บ แล้วก็ขอให้มีความสุขความเจริญครับผม หน้าที่การงานครับผม สวัสดีครับ ก็ว่างรถบ่ได้ครับผม <laughs> เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าครับ พี่ๆน้องๆครับ